การนมัสการเนี่ยอยู่ในจิตใจของคนอยู่แล้วและในวันที่พระเยซูเสด็จเข้ามา เป็นกษัตริย์นะครับอย่าลืมพระเยซูก็ยังเป็นมหาปุโรหิตของเรา และเราจะเรียนรู้ว่าคนทั้งโลกจะมานมัสการพระองค์ ด้วยกันกับเราครับ
CGN Thai.
สวัสดีครับพบกับรายการ Living Life ผมอาจารย์ประยูร ลิมะหุตะเศรณีจะนำเรามาเฝ้าเดี่ยวในพระธรรม เศคาริยาห์บทที่สิบสี่ตอนสุดท้ายนะครับ ตั้งแต่ข้อที่สิบหก จนถึงข้อที่ยี่สิบเอ็ดด้วยกัน
เศคาริยาห์บทที่สิบสี่ ข้อสิบหกถึงยี่สิบเอ็ด
และอยู่มาบรรดาคนที่เหลืออยู่ในทุกชาติซึ่งยกขึ้นมาสู้รบกับเยรูซาเล็ม จะขึ้นไปปีแล้วปีเล่าเพื่อนมัสการกษัตริย์คือพระยาเวห์จอมทัพและจะถือเทศกาลอยู่เพิง ถ้าตระกูลใดในพื้นพิภพไม่ขึ้นไปยังเยรูซาเล็ม เพื่อนมัสการกษัตริย์ คือพระยาเวห์จอมทัพ ฝนก็จะไม่ตกให้เขาเหล่านั้น และถ้าตระกูลอียิปต์ไม่ขึ้นไปปรากฏตัวที่นั่นก็จะไม่รับฝนเหมือนกัน เขาจะรับภัยพิบัติเหมือนภัยพิบัติซึ่งพระยาเวห์ทรงใช้โจมตีประชาชาติอื่นๆซึ่งไม่ขึ้นไปถือเทศกาลอยู่เพิงที่กล่าวนี้จะเป็นการลงทัณฑ์อียิปต์และประชาชาติทั้งสิ้นซึ่งไม่ขึ้นไปถือเทศกาลอยู่เพิง และในวันนั้นลูกพรวนที่ผูกม้าจะมีคำจารึกว่า บริสุทธิ์แด่พระยาเวห์ และหม้อปรุงอาหารซึ่งอยู่ในพระนิเวศของพระยาเวห์ จะเป็นเหมือนชามซึ่งอยู่หน้าแท่นบูชา เออและหม้อปรุงอาหารทุกใบในเยรูซาเล็มและยูดาห์จะเป็นของบริสุทธิ์แด่พระยาเวห์จอมทัพ เพื่อว่าทุกคนที่มาถวายสัตวบูชาจะเอาหม้อไปบ้างและจะต้มเนื้อในหม้อเหล่านั้นในวันนั้นจะไม่มีพ่อค้าในพระนิเวศของพระยาเวห์จอมทัพอีกต่อไป
ในพระธรรมตอนนี้ จึงเป็นตอนสุดท้ายของพระธรรมเศคาริยาห์นะครับ เศคาริยาห์ได้บันทึกถึงอนาคตว่าเมื่อพระเยซูเสด็จเข้ามาในโลกแล้วพร้อมกับพวกเรานะครับและพระองค์ มาตั้งอาณาจักรของพระองค์พระองค์เป็นกษัตริย์อยู่ที่เยรูซาเล็มแล้วสิ่งที่เศคาริยาห์บันทึกในตอนนี้ก็คือจะมีคนจำนวนมากแหละครับมานมัสการพระองค์ทุกแห่งจะมานมัสการพระองค์และที่สำคัญที่น่าสนใจก็คือว่าในข้อที่สิบเจ็ดถึงสิบเก้าเนี่ยได้พูดถึงคนประชาชาติกลุ่มหนึ่ง ที่เขามาทำร้ายคนอิสราเอล แต่ตอนที่พระเจ้ามาเล่นงาน พวกเขานะครับ พวกเขา น่าจะกลับใจใหม่หยุดนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้ถูกกำจัดจนหมด นะเรามาอ่านกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับคนคนกลุ่มนี้นะครับในข้อที่สิบเจ็ดบอกกับเราอย่างนี้ว่า ถ้าตระกูลใดในพิภพไม่ขึ้นไปยังเยรูซาเล็มเพื่อนมัสการกษัตริย์หรือพระยาเวห์จอมทัพฝนก็จะไม่ตก ให้เขานะครับแน่นอนตรงนี้เสร็จแล้ว ข้อสิบแปดและถ้าตระกูล อียิปต์ไม่ขึ้นไปปรากฏตัวที่นั่นก็จะไม่ได้รับฝนเหมือนกันเขาจะรับภัยพิบัติเหมือนภัยพิบัติซึ่งพระยาเวห์ทรงใช้โจมตีประชาชาติอื่นๆซึ่งไม่ขึ้นไปถือเทศกาลอยู่เพิง ที่กล่าวนี้จะเป็นการลงทัณฑ์อียิปต์และประชาชาติทั้งสิ้นซึ่งไม่ขึ้นไปถือเทศกาลอยู่เพิงก็แปลความว่าอย่าลืมว่านี่นี่ไม่ใช่ยิวนะครับไม่ใช่ยิวเป็นคนต่างชาติและไอ้เนี่ยประชาชาติทั้งหมดเห็นไหมมันยังมีกลุ่มหนึ่งนะครับน่าจะกลับใจใหม่ละไม่ไม่ไม่ไปเล่นงานอิสราเอลแล้วหยุดแค่นั้นละ เขายังต้องไปนมัสการพระเจ้าไปถือเทศกาลอยู่เพิงอียิปต์ก็เหมือนกันผมก็ไม่รู้ว่าทำไมพระคัมภีร์เศคาริยาจึงแตะประเทศอียิปต์โดยเฉพาะนะครับแต่เอาเถอะทุกอย่างทุกคนจะไปด้วยกัน แปลความว่ากลุ่มคนเหล่านี้ ก็ไปนมัสการแน่นอนครับเราจะไปนมัสการพระเยซูคริสต์พระเจ้าด้วยกันที่นั่นนะครับ ในข้อที่สิบหกพูดกันทุกทุกปีนะครับจะเป็นอย่างนี้ทุกทุกปีบอกว่างี้และ อยู่มาบรรดาคนที่เหลืออยู่ในทุกชาติซึ่งยกขึ้นมาสู้รบกับเยรูซาเล็มจะขึ้นไป ปีแล้วปีเล่าเพื่อนมัสการกษัตริย์คือพระยาเวห์จอมทัพและจะถือเทศกาลอยู่เพลิงเห็นไหมครับก็แปลความว่าพวกนี้นะครับและเราทั้งหลายจะร่วมกันและไปนมัสการพระเจ้าด้วยกันทุกทุกปี นั้นนี่คือสิ่งที่เห็นชัดเจนเราจะเห็นว่าในโลกนี้ บรรยากาศแห่งการนมัสการ มันอลังการมากจินตนาการไม่ออกมันยิ่งใหญ่มากวันนี้เราแต่ละคนก็อยู่ในโบสถ์ของเรานะครับถึงแม้เราจะบอกว่าโอ้ยโบสถ์ผมมี สามพัน คนมี ห้าพัน คนลองคิดดูเทียบดูกับการนมัสการที่คนทั้งโลกเนี่ยแห่ไปนมัสการพระเยซูคริสต์ ที่เยรูซาเล็ม ว้าวเอาละรอวันนั้นแล้วกันนะฮะจินตนาการไม่ถูกหรอกนะฮะนั่นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ปรากฏอยู่ในคำบันทึกของเศคาริยา แต่เศคาริยายังบันทึกอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับซึ่งเป็นประเด็นของเอกลักษณ์ ของบรรยากาศของโลกในเวลานั้นเอาเรามาดูด้วยกันนะครับในข้อที่ยี่สิบ จนถึงข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ในวันนั้นลูกพลวนที่ผูกม้าจะมีคำจารึกว่าบริสุทธิ์ แด่พระยาเวห์ และหม้อปรุงอาหารซึ่งอยู่ในพระนิเวศของพระยาเวห์จะเป็นเหมือนชามซึ่งอยู่บนหน้าแท่นบูชาแปลว่าอะไรครับบริสุทธิ์เหมือนกัน เออก็ยี่สิบเอ็ด และหม้อปรุงอาหารทุกใบในเยรูซาเล็มและยูดาห์จะเป็นของบริสุทธิ์แด่พระยาเวห์จอมทัพ แปลความว่าเอกลักษณ์นะครับเอกลักษณ์ของช่วงเวลานั้นก็คือความบริสุทธิ์ ทุกอย่างจะบริสุทธิ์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 ถ้าคุณเป็น ผู้ที่ขยันอ่านพระคัมภีร์เนาะคุณก็จะพบว่าเมื่อมีการนมัสการที่ไหนการ สิ่งที่ปรากฏเด่นชัดในการนมัสการในห้องนมัสการในการทรงสถิตของพระเจ้าขณะที่ประชากรนมัสการก็คือบริสุทธิ์บริสุทธิ์บริสุทธิ์ ผมอยากจะยกตัวอย่างให้เราดูสักตอนหนึ่งครับในพระคัมภีร์ถ้ามีพระคัมภีร์ลองพลิกมาดูพระธรรมอิสยาห์นะครับบทต้นๆอ้าวถ้าใครมีพระธรรมอิสยาห์นะครับในบทที่หกพระคัมภีร์พูดกับเราอย่างนี้ ตั้งแต่ข้อหนึ่งนะครับในปีที่กษัตริย์อุสยาสิ้นพระชนม์ข้าพเจ้าเห็นองค์เจ้านายประทับบนพระที่นั่งสูงส่งและรับการเทิดทูน และชายฉลองของพระองค์ เต็มพระวิหารเหนือพระองค์มีพวกเสราฟีมยืนอยู่แต่ละองค์มีปีกหกปีกใช้สองปีกปิดหน้าใช้สองปีกปิดเท้าและใช้สองปีกบินไปต่างก็ร้องต่อกันและกันว่าบริสุทธิ์บริสุทธิ์บริสุทธิ์พระยาเวห์จอมทัพ แผ่นดินโลกทั้งสิ้นเต็มด้วยพระสิริของพระองค์แปลความว่า เวลานั้นโลกเรา การนมัสการพระเยซูคริสต์ไม่ใช่เป็นอุปสรรคอีกแล้วและเอกลักษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือความบริสุทธิ์ พี่น้องที่รัก ทำความเข้าใจกันนะ สิ่งที่พระเจ้ากำหนดไว้ สำหรับ วันที่พระองค์จะมาปกครองโลกเท่านั้น แต่มันจะต้องเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ ตั้งแต่วันที่เรามาเชื่อพระเยซูคริสต์ตั้งแต่วันที่เรากลับใจใหม่ พระคัมภีร์ชี้เราเห็นชัดเจนเลยว่าชีวิตเก่าของเราเนี่ยไม่ว่าอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับชีวิตเก่าของเราล้วนแต่ไม่มีมาตรฐานเพียงพอที่จะเอามาใช้เป็นเครื่องบูชาในการนมัสการพระเจ้าได้แม้แต่นิดเดียว ดังนั้นเราจึงต้องเข้ามาอยู่ในพระคริสต์ และพระคัมภีร์พูดกับเราอย่างนี้ว่าคนที่อยู่ในพระคริสต์เนี่ยสิ่งสารพัดเก่าๆที่ไม่ได้มาตรฐานในความบริสุทธิ์นะครับ จะต้องล่วงไป หมดเลยนะครับอ่ะมาอ่านพระคัมภีร์เรื่องนี้นะครับซึ่งเป็นมาตรฐานที่พระเจ้ากำหนดไว้ในสองโครินธ์บทที่ห้าข้อที่สิบเจ็ดบางคนก็อ่านท่องได้ด้วยซ้ำไปนะครับผมจะอ่านให้ฟังฉะนั้นถ้าใครอยู่ในพระคริสต์เขาก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้ว อย่าลืมนะครับเขาเป็นนะเป็นเป็น being เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้วถ้าถูกสร้างใหม่ก็แปลว่าไม่มีสิ่งเก่านะครับหลงเหลืออยู่เลยไม่มีมาตรฐานเดิมปนเลยนะเขาก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้วนะครับสิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ล่วงไปนี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งสิ้น ก็แปลความว่าชีวิตของเราจะต้องถูกสร้างใหม่และสิ่งใหม่ที่ถูกสร้างขึ้นมามาจากใครครับมาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ไงเพราะพระคัมภีร์ยอห์นบทที่สามข้อห้า หก เจ็ดตรงนั้นยืนยันกับเราว่าเราต้องเกิดใหม่จากน้ำและพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าและพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้านี่คือบริสุทธิ์ทุกอย่าง และพระคัมภีร์สรุปชีวิตเราอย่างนี้นะครับมาดูอีกตอนหนึ่งครับในหนึ่งเปโตรบทที่หนึ่งข้อที่สิบห้าและข้อที่สิบหก เนื้อความเป็นอย่างนี้หนึ่งเปโตรบทที่หนึ่งนะครับข้อสิบห้า สิบหกพูดว่าแต่พระองค์ผู้ทรงเรียกพวกท่านนั้นบริสุทธิ์อย่างไร พวกท่านเองก็จงเป็นคนบริสุทธิ์ในชีวิตทุกด้านอย่างนั้น ข้อสิบหกเพราะมีคำเขียนไว้แล้วว่าพวกท่านจงเป็นคนบริสุทธิ์เพราะเราเองทำไมบริสุทธิ์ ก็แปลความว่าการนมัสการ ต้องคู่ไปกับความบริสุทธิ์ และชีวิตของเราต้องดำเนินไปบนพื้นฐานของความบริสุทธิ์ สรุป ถ้าเราเอาตรงนี้เข้ามาผนวกเป็นเรื่องเดียวกันชีวิตของเราต้องอยู่ในท่าทีของการนมัสการพระเจ้าตลอดเวลาและพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าผู้บริสุทธิ์ดังนั้นเราจึงต้องดำเนินชีวิตของเราเหมือนที่หนึ่งเปโตรพูดกับเราคือเป็นคนบริสุทธิ์ทุกด้านในการดำเนินชีวิตของเรานะครับต้องเป็นคนบริสุทธิ์ทุกด้าน นั้นขอพระเจ้าช่วยเรานะครับเราพิจารณาตัวเองว่าที่ผ่านมาเป็นไงครับเราใช้ชีวิตของเราแต่ละวันชีวิตของเราดำเนินไปบนพื้นฐานความบริสุทธิ์ปนความบาปมากแค่ไหน เราจะมาอธิษฐานด้วยกันขอพระเจ้าช่วยเราดำเนินชีวิตจากนี้ไปบนพื้นฐานของความบริสุทธิ์ทุกด้าน ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ สำหรับบทเรียนในวันนี้ พระองค์เจ้าข้าเราจะไม่รอไม่ต้องรอถึงวันที่พระองค์เสด็จมาเป็นกษัตริย์ปกครองโลกมาอยู่ในโลกเราถึงจะดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ แต่พระองค์ทรงช่วยให้เราเป็นคนบริสุทธิ์เพราะสร้างชีวิตเราใหม่ให้เราเกิดใหม่ ดังนั้นขอให้กำลังกับเราให้ความเข้าใจกับเราให้สติปัญญากับเราในการดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ขณะที่เราอยู่ในโลกนี้เพื่อชีวิตของเราจะได้ถวายเกียรติกับพระองค์และเป็นการเตรียมตัวสำหรับชีวิตที่จะก้าวเข้าไปสู่อาณาจักรของพระองค์ในวันที่พระองค์จะเสด็จ เข้ามาในโลกนี้เราจึงขออธิษฐานให้สิ่งนี้เกิดขึ้นกับพวกเราทั้งหลายทุกคนในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนเรามาดูคำถามชวนคิดสักประการหนึ่งนะครับว่าความบริสุทธิ์ของเรามีหลายระดับแต่รู้หรือไม่ว่าความบริสุทธิ์ของพระเจ้า มีมาตรฐานเดียวเท่านั้น ก็เหมือนอย่างรายการทั่วๆไปคือกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเลยนะครับรู้ไหมว่าเป็นการหนุนใจอย่างยิ่งสำหรับพวกเราทั้งหลายที่ทำรายการนี้แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากเลยนะครับพลาดไม่ได้เลยคืออธิษฐานเผื่อทีมงานเผื่อเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับใน ซี จี เอ็น เนี่ยนะอย่าลืมเลยนะครับแล้วถ้าคุณมีคำตอบอะไรก็พิมพ์เข้ามาและถ้ามีคำถามก็พิมพ์เข้ามามีคอมเมนต์อะไรพิมพ์เข้ามาไม่ต้องเกรงใจสิ่งเหล่านี้และจะทำได้ถวายทรัพย์ครับ เพราะว่ามีค่าใช้จ่ายเยอะนะครับแล้วภายใต้สถานการณ์เศรษฐกิจอย่างนี้ไม่ต้องเกรงใจนะครับเรื่องถวายทรัพย์นะครับผมเชื่อว่าเราจะรับใช้พระเจ้าด้วยกันเพื่อพระพรของพระเจ้าจะได้ผ่านพวกเราทั้งหลายไปถึง คนขอพระเจ้าอวยพรครับ
ทุกคนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการเพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไปด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเราอาสาตัวในการรับใช้และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ CGN THAI ขอบคุณครับ